ในสถานการณ์ที่เราวิ่งเลนขวานะครับแต่ว่าเราเว้นระยะไว้เพียงพอต่อการเบรกนะครับแต่ว่ารถคันหลังเราเนี่ยเว้นระยะไม่พอต่อการเบรกแล้วเกิดจังหวะรถคันหน้าเบรกกระชั้นชิดแบบนี้นะครับเพื่อนครับหากว่าเราติดโทรศัพท์อยู่เราไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะเพื่อนครับก็คือฉีกออกทางซ้ายฉีกออกทางขวาต่างคนต่างฉีกครับเพื่อนๆครับเพื่อให้มันมีพื้นที่เพียงพอสำหรับรถคันที่เว้นระยะเบรกไม่พอเขาจะมีระยะเบรกเพิ่มขึ้นก็คือ 1 ช่วงตัวรถของเราครับเพื่อนๆครับแล้วก็จะปลอดภัยลักษณะที่พวกผมทำกันนี่แหละครับเพื่อนๆครับไม่ได้หมายความว่าเก่งนะครับเพื่อนๆครับเพียงแค่ว่าเรามีสติที่จะทำแค่นั้นเองอุบัติเหตุมันก็จะไม่เกิดขึ้นแม้ว่าเรานั้นเว้นระยะไว้พอแล้วนะครับเพื่อนครับอุบัติเหตุมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพื่อนๆครับอุบัติเหตุพิกัดนี้ที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันมักเกิดขึ้นเพราะสถานการณ์นี้ครับเพื่อนๆครับรถที่ลงไปข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางตรงเนี้ยมันยังจะต้องเบี่ยงซ้ายแล้วตรงกลางเนี่ยมันจะมีเหมือน3เลนครับทำให้รถเข้าใจว่าสามารถแยกออกเป็น3เลนได้บางคันจะฉีกเข้าตรงกลางเพื่อเป็นเลนที่3แต่ดันไปอีกสักประมาณ10เมตรก็จะเหลือแค่2เลนเหมือนเดิมทำให้รถเกิดการเบรกและชนกันถึงแม้ตรงนี้จะไม่ชนกันก็จะทยอยชนกันไปข้างหลังเรื่อยๆแล้วแต่ระยะเบรกครับเพื่อนๆครับใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ